ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับติดตั้งเครื่องเล่น Android คันนี้นะสำหรับ TOYOTA VIGO นะครับ ก็ ดำเนินการนะครับติดตั้งเครื่องเล่น Android เรียบร้อยนะครับ นะฮะเครื่องเล่นจอ Android นะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนมีกล้องถอยนะครับ ติดตั้งกล้องถอยเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ ก็เครื่องเล่นใช้งานได้ปกตินะครับ เสียงออกปกตินะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ขึ้นกล้องถอย แบบนี้นะครับ อ่านะครับกดกล้องถอยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เข้า YouTube เสียงออกปกตินะฮะ Wi-Fi ช้าสักนิดหนึ่งนะครับ เสียงออกใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจอยากติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองสาขาบายพาสสามสิบหกครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้าติดต่อคุณเด่นได้เลยครับสวัสดี
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ TOYOTA VIGO ครับเข้ามาติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับเนื่องจากลูกค้าเครื่องเดิมเป็นระบบอ่าเป็นเครื่องเล่นสองดินธรรมดานะฮะ
เคลียร์จบทุกปัญหาสิว
นะฮะเป็นสองดินธรรมดานะครับ
สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่พิมพัฒน์คลินิก ถนนราชอุทิศข้อ สอง ติดกับสิริพรอพาร์ตเมนต์ โทรศูนย์เก้าสาม
นี่นะฮะก็
เจ็ดหกหกสามเก้าเก้าเก้า
เสียงออกครบปกตินะครับทั้งลำโพงทั้งสี่ ดอกแล้วก็ลำโพงแหลมนะครับเสียงออกปกตินะฮะ
จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใช้ท็อป สิบ ร้านหมูกระทะใช้ท็อปสิบร้านชาบูใช้ท็อป
นะครับก็
สิบ จะปิ้งทอดย่างยังไงก็ต้องใช้ลูกชิ้นท็อปสิบ
นะครับเดี๋ยวทำการติดตั้งนะครับ
เรื่องความอร่อยไว้ใจท็อป สิบโอ้โหฟู้ดเท่านั้น
ก็ ดึงเข้าระบบส่วนส่วนของอ่าตัวปรีนะครับ
หาความอร่อยต้องมาที่ตู้จำหน่ายสินค้าท็อป สิบ โอ้โหฟู้ดมีวางจำหน่ายใกล้บ้านคุณ
โอเคนะครับ
ร้านวางแสงทอง
ไปดูการติดตั้งกันเลยครับ
ตลาดสดตลาดนัด